Journey by AK สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะกับสายคาเฟ่ วันนี้เราจะพาไป ที่ร้าน Grazia Gelato and Coffee แถวนนทบุรีค่ะ เราก็ยังไม่ออกจากย่านนี้นะคะ เพราะว่าย่านนี้มีแต่ร้านคาเฟ่ที่น่านั่งทั้งนั้นเลยนะคะ เราก็เลยยังไม่ไปไหน ก็ยังวนเวียนอยู่แถวนี้แหละค่ะ นี้เป็นบรรยากาศในร้านนะคะ ก็ มีที่นั่งหลากหลายค่ะ มีหลายมุม มีหลายที่ให้เราเลือก ชอบนั่งแบบไหนหลบมุมหน่อย ก็หาเลือกตามแบบ เหมือนแบบมีมุมส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าจะแบบว่าเป็นโถงใหญ่ๆตรงกลาง นั่งสบายๆ ดูผู้คนเดินเข้ามาในร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้ ร้านนี้เป็นสไตล์อิตาลีนะคะ แล้วก็จะมีเจลาโต้มาให้เลือกทุกวันเลยค่ะ ยังไงก็ลองแวะไปดูนะคะ ขอบคุณมากนะคะ เอามาฝากแค่นี้ก่อนเนาะ วันนี้ฝาก Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ